สวัสดีครับครับจากคลิปที่แล้วนะครับก็คือเราคุยปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการวางแผนทางด้านการเงินนะครับตอนนี้นะครับก็จะมีคอมเมนต์นะครับหรือเข้ามาทักพูดคุยกันนะครับว่าการวางแผนการเงินนั้นเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับบางคนก็ว่าเป็นการออมบางคนก็ว่าเป็นการฝากธนาคารนะครับเก็บออมไว้นะครับซื้อสลากบ้างนะครับซื้อหุ้นบ้างหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับแต่จริงๆแล้วการวางแผนการเงินมันต้องเป็นขั้นเป็นตอนนะครับทางผมนี่จะมีอยู่ประมาณ 6 วิธีนะครับที่จะเป็นการวางแผนทางด้านการเงินไว้ตัวเราเองนะครับไว้อนาคตนะครับนะฮะก็จะมี 6 วิธีวิธีที่1นะครับก็คือการรู้จักตัวเราเอง และการจัดทำบัญชีรายรับรายจ่าย2นะครับ การวางแผนนะครับเป้าหมายทางการเงินนะครับเกี่ยวกับเป้าหมายของชีวิตของเราเอง3นะครับ การสำรองเงินไว้ใช้ในยามฉุกเฉิน4นะครับการวางแผนเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาล5นะครับการลงทุนนะครับที่จะใช้เงินนะครับทำงานแทนเรา6นะครับก็คือการวางแผนการใช้เงินในยามที่เราเกษียณ เรารู้ 6 วิธีนะครับ ในการวางแผนทางด้านการเงินแล้วนะครับสำหรับคนยุคใหม่สมัยนี้นะครับถ้าคุณเริ่มวางแผนรู้ก่อนทำก่อนนะครับคุณก็จะวางแผนทางด้านการเงินนั้นได้อย่างดีแล้วก็มีประสิทธิภาพเลยทีเดียวยังไงเดี๋ยวเราจะมาคุยกันใน 6 วิธีนะครับว่า 6 วิธีนี้มันเป็นอย่างไรบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามชมในคลิปหน้านะครับแล้วก็ถ้ามีคอมเมนต์หรือมีการพูดคุยอย่างไรนะครับหรือมีข้อเสนอแนะสามารถนะครับกดมาได้เลยนะครับมาพูดคุยกันนะครับปัญหาเกี่ยวกับการวางแผนทางด้านการเงินนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันครับสวัสดีครับ